ไหลต่อแล้วดอกนี้สองร้อยสามสิบเอ็ดแล้วด้วย สองร้อยหกสิบเอ็ดนะคะ คูณยี่สิบใช่ไหมอ่ะยี่สิบสาม ยี่สิบห้า สวัสดีนะคะ เพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับ milkmuai อีกแล้วนะ วันนี้เนี่ยกลับมากับ SweetBonanza นะคะ กับเครดิต หกพันสี่ร้อยสามสิบห้า ยอดเดิมพันเดี๋ยวต้องปรับก่อน วันนี้อาจจะอยู่ที่ สี่สิบ อ่ะ ปึ๊บ เล่น auto ไปสัก หนึ่งร้อย หมุนนะคะ หนึ่งร้อย หมุนก็น่าจะเข้าฟรีสักรอบแหละ แต่จ่ายไม่จ่ายอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะคะ อันนี้เนี่ยเราจะใช้สูตร auto ดู อ่า วันนี้เนี่ย milkmuai เล่นช่วงประมาณ อ่า บ่ายสองกว่าๆ โอ้โห ตัวแพงด้วยเมื่อกี้ นะคะ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาก็ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ milkmuai ด้วยละกันเนาะ ช่วงนี้อาจจะพูดไม่ค่อยเยอะนะเพื่อนๆ คอมเมนต์เขาเริ่มพูดมาแล้วว่าเออพูดเยอะไปหรือเปล่าแบบนี้นะคะ ก็เลยต้องเออพักก่อนนะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ หรือว่าอยากเห็นเกมไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยเนาะ เดี๋ยวพาไปดูฟีเจอร์ หรือว่าอยากให้ทำทุนเท่าไหร่ดูใช้สูตรไหนก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า SweetBonanza ของเราวันนี้เนี่ย จะจ่าย หรือจะแสบตายกัน เดี๋ยวมาดู ปึ๊บ สวย โอ้เสียดาย เฮ้ย หัวใจต้องลงแล้วนะ โอ้โห เสียดายละสามไม้ด้วยนะเมื่อกี้ นี่ปึ๊บ โอ้โห อ่ะเขียว อืม เสียดาย ตอนนี้ภาวนาอยู่ หนึ่งร้อย หมุนเนี่ย ขอให้มันเข้าฟีเจอร์สักรอบหนึ่งละกัน แต่ว่ายังไม่มีวี่แววเลยนะตอนนี้นะคะ เงียบๆอยู่นะ เงียบๆอยู่ นะคะ ปึ๊บ โอ้โห เมื่อกี้เราชวดสามไม้ไปหลายรอบมากๆเลยเนาะ ฟีเจอร์มันลงมาสามไม้ใช่ไหม เออ ช่วงนี้รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะเพื่อนๆ พายุถึงวันที่ไหนนะ ถึงวันไหนนะ ถึงวันที่อะไรเอ่ย นะคะ จะเดินทางไปไหนมาไหนก็รักษาสุขภาพกันด้วยเนาะ ช่วงนี้ อืม ลายสวย น้ำเงินต่อไหม โอเค กล้วยมา โอ้เสียดาย โอ้โห รู้สึกมีแววว่าจะเกลือยังไงไม่รู้นะคะ วันนี้ <coughs> ถ้าโบนันซ่าเวอร์ชันนี้เขาไม่แตกเดี๋ยวเราไปเวอร์ชัน X Christmas ไหมเพื่อนๆ แต่หนึ่งร้อยหมุนก็น่าจะเข้าสักหมุนละไหม วันนี้ หกพันสี่ร้อย นะคะ ก็ยังไม่ไปไหน ก็ยังอยู่ที่ หกพัน อยู่ แต่เดี๋ยวน่าจะลงที่ ห้าพัน แล้วแหละ ปึ๊บ โอ้ไม่ไหลต่อด้วย กล้วย อ่าฮะ สวยครับ โอ้โห เสียดาย เออ ลายดีนะ โอ้ มันต้องคอมโบสัก สามสี่ รอบอะ มันถึงจะได้ไอ้ไม้ฟีเจอร์สักสี่ตัวนะคะ สูตรออโต้หนึ่งร้อยจะมาหรือเปล่าวันนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกัน อืม ปึ๊บ โอ้โห ผลไม้ค่อนข้างที่จะเละเทะนะวันนี้ โอ้โห สภาพ อืม สวย องุ่นมา โอ้โห เต็มแผง ปึ๊บ เสียดาย ถ้าชวดนี้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะ หนึ่งร้อยออโต้เนี่ยไม่โดนสักรอบเลยเหรอ โอ้ สวย อีกหนึ่งไม้ ไม่มาด้วย ชวดสามไม้หลายรอบมากเลยนะ เออ รอบนี้ต้องมาแล้วปะ ไม่มาจริงๆด้วย เริ่มหัวร้อนนะคะ เพื่อนๆอยากให้ลองไปซื้อฟีเจอร์เกมไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยเนาะ เดี๋ยวไว้จะไปให้ละกันอะคะ หรือว่า อ่ะ เข้าช่วงโฆษณาก่อนนะคะ เดี๋ยวเรา อ่า ใครที่ติดตามmilkmuaiเนาะ แป๊บนึงนะ ก็มีแฟนเพจนะคะ เพื่อนๆ ก็สามารถเข้าไปกดติดตามได้นะคะ กิจกรรมต่างๆนะคะ ก็มีอัปเดตมาเรื่อยๆเลยนะคะ ก็สามารถเข้าไปกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารกันเนาะ โอเค วันนี้ขอที่ ยอดเดิมพันอาจจะสูงไปสักห้าสิบไป ขออีกนิดนึงได้ไหมอะ ออโต้ดีกว่าไป ห้าสิบสองนะคะ เดิมพันเราอยู่ที่ห้าสิบสองนะคะ ตอนนี้ <laughs> ยังไม่เห็นวี่แววเลยเนี่ย เมื่อกี้เราใช้ออโต้ไปหนึ่งร้อยนะคะ แต่ตอนนี้เราปรับมาอยู่ที่เจ็ดสิบแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้หนึ่งร้อยออโต้หมุนไม่โดนสักรอบหนึ่ง แต่นี้ เจ็ดสิบ ก็น่าจะโดนสักรอบละ ภาวนาให้โดนสักรอบ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะโดนหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราต้องเงียบๆก่อนเพื่อนๆพูดเยอะไม่ค่อยได้นะคะ พูดเยอะไม่ได้จริงๆ เขาบอกmilkmuaiพูดเยอะไปน่ารำคาญอย่างนี้หรือเปล่า ก็ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าไม่ถูกใจหรือยังไงเนี่ยก็สามารถกดเลิกติดตามได้เลยเนาะ โอเค ปึ๊บ โอ้ไม่มาด้วย เจ็ดสิบ ภาวนาไหว้สาแล้วต้องมาสักรอบหนึ่งแล้วแหละ อึ้ง สวยลายนี้มาดีนะ แล้วพิษไหล เสียดาย ไม่มาจริงๆด้วย อืม โอ้โห สภาพ ไม่มาจริงๆด้วยเพื่อนๆ หรือวันนี้เราจะชวดกันเอ่ย milkmuai มีอีกเกมหนึ่งเพื่อนๆ แนะนำที่อยากแนะนำมากๆเลย เดี๋ยวเราจะพาไปเล่นกันนะคะ เดี๋ยวไว้จะทำคลิปให้ดูแล้วกัน แต่วันนี้เดี๋ยวถ้าเราได้กำไรจากค่าย PP เราต้องพักก่อน คือเล่นต่อนี่มีดูดคืนแน่นอนนะคะสำหรับค่าย PP เนาะ เล่นประมาณบ่ายสองนะวันนี้ อืม เสียดายจังเลย ไม่หวังแล้วไม่อยากคาดหวัง คาดหวังกับ SweetBonanza นี้มีผิดหวังเยอะมากๆนะคะ ถ้าเกมที่รู้สึกว่าคุ้มเหรอ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ตอนนี้เราปรับยอดเดิมพันมาอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า นะคะ ขอ auto spin สัก สามสิบ แล้วกัน ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่า เราไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย เอ่อ เท่าไหร่นะ หนึ่งร้อย auto กับอีก เจ็ดสิบ แล้วอันนี้อีก เจ็ดสิบห้า นะคะ ไม่มาเลยเหรอ เมื่อกี้ก็ตั้ง เจ็ดสิบ หมุนนะ มันเป็นไปไม่ได้หรอก เอามา หกพันสี่ร้อย ตอนนี้แบบครึ่งแล้วนะ สามพันหกร้อย แล้วอะ โอ้โห สภาพละสามไม้ด้วย ชวดอีกแล้วเพื่อนๆ วันนี้ชวดอีกแล้ว หรือเปล่า ไม่อยากคาดหวังแล้วอะ อยู่เงียบๆก็ได้อะ ขออยู่เงียบๆหน่อยละกัน เผื่อมาหรือเปล่า อ่ะ ขอเงียบๆดู ละกัน พูดเยอะไม่น่าจะมาแล้วแหละ โอ้ อืม นี่ไง จะเข้าก็เข้าแบบงงๆ โอ้ อะไรวะ น่า อืม แต่ดีนะ มาตรงเบ็ดเจ็ดสิบห้า เราเบ็ดสี่สิบไม่มานะคะ แต่มาเบ็ดเจ็ดสิบห้า โอเค สวย อู้ไหลต่อแล้วดอกนี้ สองร้อยสามสิบเอ็ด แล้วด้วย สองร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ คูณยี่สิบ ใช่ไหม อ่ะ ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า นะคะ เซนเซอยู่ที่ หกพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะคะ เฮ้ย ได้กำไรแล้วอะดิ ที่เหลือคือกำไรอะดิ เออ น่าจะใช่ ที่เหลือก็คือกำไรแล้วนะ อืม ชื่นใจจริงๆเลยเชียว หลังจากเกือบจะผิดหวัง เมื่อกี้ เกือบจะผิดหวังละ ก็นั่งทำใจแล้วนะ เออ วันนี้ต้องเกลือแล้วแหละ แล้วก็กินเขามาเยอะเหมือนกันนะพี่ๆอ่ะ แล้วรอบนี้จ่ายอยู่วะเพื่อนๆ รอบนี้มาจ่ายอยู่ อืม แล้วเมื่อกี้เราบอกสปินไปห้าใช่ปะ แต่เหมือนไหลฟรีนะ แต่เหมือนไหลฟรีเหมือนกัน อ่า สวย กล้วยต่อ โอ้โห ยังบวกไปอีกห้านะ นี่ไง บวกอีกห้านะคะ สปินฟรีเนาะ ปึ๊บ ช่วงเวลาบ่ายสองนะ หรือว่าเราห่างหายกันไปนานเอ่ย กลับมารอบนี้ก็รู้สึกว่าแบบเอ้ย แตกเดียวเรื่องจัดๆอยู่นะ แต่ก็ไม่ได้หายไปซะทีเดียวนะ ก็ถือว่าเล่นอยู่แหละ แต่แบบ มาแบบกระปิบกระปอยอย่างเงี้ย นะคะ อืม ที่ไม่ได้ทำคลิปก็เพราะว่าเล่นในโมบ้านะคะเพื่อนๆ แพลตฟอร์มเกมเขาอะสามารถเล่นในโมบ้าได้เช่นกันนะ ปึ๊บ จะให้เล่น อาร์ โอ วี บนรถก็เล่นไม่ได้ไง เออ สล็อตเราก็ปั่นเงี้ยเข้าก็แบบได้กำไรแค่นั้นเอง ใช่ไหม เออ ถ้า ไม่ไหว อู้ เซนเซแตกรอบนี้ ห้าพันหกร้อยเก้าสิบสี่ นะคะ เออ มีตังไปเติมเกมแล้วเนี่ย นี่ มา สวย โอ้โห นึกว่าจะคอม อืม แล้วเมื่อกี้ถ้าบวกอีกไม้หนึ่งนี่น่าจะได้ละ อ่ะ พอละ ดีกว่านะคะ หกพันสี่ร้อย ใช่ไหม ก็กำไร หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย ก็ถือว่าคุ้มแล้วแหละ เดี๋ยวเราต้องชิ่งก่อนนะคะ คลิปหน้าอยากให้ milkmuai นะคะ ลองไปเล่นเกมไหนของค่าย พี พี นะคะ หรือว่าอยากให้ลองซื้อฟีเจอร์นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะ สำหรับวันนี้เนี่ย milkmuai ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ